งานวันนี้300กว่าบาทใช่ไหม
อืม
ผมว่าในเทอม2เนี่ย ถ้าแลนสไลด์2เทอมเนี่ยนะ เทอมที่2เนี่ยได้เห็น800บาท
เอาละ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาพูดมาผมก็อธิบายไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ถือว่าเป็นเรื่องดีนะดียังไงทราบไหมฮะ ทักษิณเปิดหน้าไพ่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ1แลนสไลด์2 800 บาท จะเอาลูกตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี นะฮะลงไปเดินหาเสียงที่ขอนแก่นหวังจะเก็บเลือกตั้งท้องถิ่น ชูนโยบายโจมตีนะครับ3 ป.ชูนโยบายโจมตี250 สว โอ้คนเหนือเขาเรียกว่าไงนะ ยังไม่ทันนั่งก็เหยียดแข้ง คือยังไม่ทันนั่งก็ยืดขาแล้วงานนี้หัวทิ่มแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรฮะที่มีการเคลื่อนไหวนะฮะซึ่งหลายปี ทักษิณมีการพูดเรื่องการรัฐประหารนะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
แลนสไลด์เพื่ออะไร แลนสไลด์เพื่อเอาชนะ3 ป.แลนสไลด์เพื่อเอาชนะ250 สว
อืม
ค่าแรงงานวันนี้300กว่าบาทใช่ไหม
อืม
ผมว่าในเทอม2เนี่ย ถ้าแลนสไลด์2เทอมเนี่ยนะเทอมที่2เนี่ยได้เห็น800บาท
ทักษิณได้โพสต์ข้อความนะฮะก่อนหน้านี้ก็มีการ ออกมาพูดนะฮะก่อนการรัฐประหารก็พยายามบอกว่าจะได้แลนสไลด์จะให้ค่าแรง800 บาท นะครับหลังจากนั้นทักษิณเมื่อครบรอบวันรัฐประหารก็โพสต์ข้อความครบรอบรัฐประหารชี้เสียดายสิ่งดีๆที่ควรจะเกิดแต่วันนี้กลายเป็นความเลวร้าย เผยไม่นานคงจะได้กลับไปเลี้ยงหลานและแบ่งปันความรู้และประสบการณ์นะครับให้กับสังคมไทย นะครับ ทักษิณชินวัตรนะครับได้โพสต์ข้อความว่าขณะนี้ผมเดินทางไปประชุมสหประชาชาติที่กรุงนิวยอร์กนะครับสหรัฐอเมริกาผมถูกการรัฐประหารเมื่อ 19 กันยายนนะครับลับหลังถูกลอบกัดโดยชายชาติทหารผมเสียดายสิ่งดีๆที่ควรเกิด จะเกิดแต่วันนี้กลายเป็นความเลวร้ายนะครับผมเสียดาย1ผมเสียดายความเป็น ประชาธิปไตยนะครับของประเทศไทยภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนแต่วันนี้ เราต้องกลับมาอยู่ภายใต้ รัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจเผด็จการ 2. ผมเสียดายความงามสง่าและความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับของประเทศไทยบนเวทีโลก 3. ผมเสียดายโอกาสนะครับประเทศไทยในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเทคโนโลยี การเกษตรและอุตสาหกรรม 4 ผมเสียดายโอกาสการแก้ปัญหาความยากจนซึ่งคนไทยควรจะหายจนไปแล้วนะครับ 6 ผมเสียดายโอกาสของคนไทยที่ถูกทุกวันนี้ มองไม่เห็นอนาคตของตนเองเพียงแค่หางานทำให้ได้เพื่ออยู่ไปวันๆทั้งที่รายได้ต่ำกว่าประเทศอื่นในระดับพัฒนาเดียวกันนะครับ 6 ผมเสียดายศูนย์กลางการบินของสุวรรณภูมิทั้งที่ตั้งนะครับภูมิประเทศเราเป็นศูนย์กลางของเอเชีย 7 ผมเสียดายลูกหลานที่ต้องติดยาเสพติดซึ่งตอนนี้ซื้อง่ายยิ่งกว่าหมากฝรั่ง 8 ผมเสียดายน้ำท่วมซ้ำซากเพราะไม่ได้บริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ 6 ขออภัยฮะ 9 ผมเสียดายระบบราชการที่กำลังทันสมัยกลับมาเป็นรัฐราชการที่ประชาชนต้องวิงวอนขอรับบริการ 10 ผมเสียดายที่ประเทศไทยต้องหนี้เพิ่มจากการบริหารงานที่ผิดพลาดนะครับจนต้องขยายเพดานกู้และหนี้สินครัวเรือนของประชาชนสูงจนจะใช้คืนได้ยาก นะครับ ผมบอกแล้วว่าทหารเหมือนหัวหน้ายาม ที่ใช้เฝ้าทรัพย์สินดูแลความปลอดภัยไม่ใช่มาเป็น CEO หรือมาบริหารประเทศเพราะเป็น แต่ใช้ตังค์แต่หาตังค์ไม่เป็นนะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยช่วยกันสนับสนุนประชาธิปไตยอย่างจริงจังต่อเนื่องต่อต้านเผด็จการทุกรูปแบบ เพื่อประเทศไทยของเราและลูกหลานจะได้มองเห็นอนาคตเลือกเดินทาง ชีวิตของตนเองได้ สลับส่วนตัวแล้วผมอายุ 73 ปีก็ยังอดห่วงอนาคตของประเทศและลูกหลานไม่นานคงจะได้กลับไปเลี้ยงหลานและแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ให้กับประเทศไทยเท่าที่กำลังกายและกำลังสมองจะดีอยู่ด้วยความเคารพและห่วงใยทักษิณชินวัตร 19 กันยายน 2565 ในเชิงงานสังเคราะห์ฮะต้องอธิบายหุ้นส่วนกันนะ <coughs> วันที่ทักษิณโดนยึดอำนาจเกิดจากอะไร นะครับสาเหตุหลักๆเลย ทักษิณนะฮะเดินทางไปต่างประเทศแล้วปรากฏว่าโดนยึดอำนาจเพราะโดนกล่าวหาว่าทุจริตคอร์รัปชัน จนถึงวันนี้ทักษิณนะฮะหลังจากโดนรัฐประหารแล้ว มีคดีที่เกี่ยวข้องกับทักษิณมากกว่า 20 คดี นะครับตอนนี้บางคดีพิพากษาไปแล้วบางคดีอยู่ระหว่างการพิจารณา นะครับนั่นหมายความว่าที่ทักษิณหนีไปเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการรัฐประหารเกี่ยวข้องกับ เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันและการรัฐประหารดังกล่าวล่วงเลยมาแล้ว นะครับจนถึงปี 2565 ล่วงเลยมาแล้วถึง16ปีทักษิณก็กลับมาได้แต่ทักษิณไม่กลับนะครับเอาทีละข้อเลย เขาข้อที่1ก็บอกเขาเสียดายความเป็นประชาธิปไตยของประเทศไทยภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนแต่วันนี้ต้องมาอยู่ภายใต้ รัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจ รัฐธรรมนูญที่ต้องการสืบทอดอำนาจที่บอกว่าเป็นเผด็จการเนี่ย คุณส่วนจำได้ไหมฮะวาทกรรมเผด็จการซึ่งผมบอกว่าสุดท้ายปลายทางทักษิณจะเอาวาทกรรมนี้มาใช้ เป็นไงฮะวันนี้ชัดเจนนะ ทักษิณใช้วาทกรรมนี้ชัดเจนเรื่องของวาทกรรมเผด็จการใช้โจมตีกล่าวหานะครับ ฝั่งที่อยู่ตรงข้ามนะครับคุณส่วนลองไปศึกษาประวัติศาสตร์ให้ดีฮะคำว่าเผด็จการเนี่ยไม่ได้กล่าวหานายกรัฐมนตรีนะฮะ เขาเอาไว้กล่าวหาบุคคลอื่น นะครับ 2ผมเสียดายความสง่าและความไว้เนื้อเชื่อใจของประเทศไทยวนบนเวทีโลก จำไม่ผิดนะครั้งสุดท้าย นะครับการสวรรคตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 สหประชาชาติชมเชยการทำงานของพระเจ้าอยู่หัว นะครับในรัชกาลที่ 9 ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ทั้งสหประชาชาติทั้งองค์การอนามัยโลกชมเชยประเทศไทยแก้ไขปัญหาได้ดีจนเป็นอันดับหนึ่งของโลกและเป็นเจ้าภาพในการประชุมอาเซียนที่ผ่านมางั้นข้อที่ 2 ก็ไม่ใช่ ข้อที่ 3 เขาบอกว่าประเทศไทยเสียดายโอกาสประเทศไทยพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเทคโนโลยีการเกษตรและอุตสาหกรรม นะครับปรากฏว่าประเทศที่น่าลงทุนมากที่สุดมีการทำโพลมาทั่วโลกปรากฏว่าประเทศไทยเป็นประเทศอันดับหนึ่งในช่วงสถานการณ์โควิด -19 เป็นประเทศที่น่าลงทุนที่สุดนั่นหมายความว่ามันไม่ใช่นะครับ 4 เขาบอกว่าผมเสียดายในการแก้ไขปัญหาความยากจนซึ่งคนไทยควรจะหายจนไปได้แล้ว ไอ้วาทกรรมนี้ทักษิณพูดมาตั้งแต่ 16-17 ปีที่แล้ว 20 ปีที่แล้วแหละ แต่จนถึงวันนี้คนไทยก็ยังไม่หายจนนะครับผ่านยุคของเขายิ่งลักษณ์สมัครสมชายคนไทยก็ยังไม่หายจนนะครับเพราะอะไรความจนความรวยมันเกิดที่ 1 การศึกษา 2 ความขยันหมั่นเพียรเป็นสำคัญ 5 ผมเสียดายโอกาสของคนไทยทุกวันนี้มองไม่เห็นอนาคตของตนเองเพียงแค่หางานทำให้ได้เพื่ออยู่ไปวันๆทั้งที่รายได้ต่ำกว่าประเทศอื่นในระดับการพัฒนาเดียวกันก่อนหน้านี้ทักษิณบอกว่าต้องการให้ค่าแรงวันละ800 บาท นะครับใครอยากได้800 บาทนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามประกาศ800 บาทแรงไอโรงงานที่อยู่ในประเทศไทยจะออกไปลาวพม่าเขมรหมด หุ้นส่วนต้องการแบบนั้นหรือเปล่าฮะแสดงว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยก็ไปกรองจองกับสิ่งที่เขาต้องการอยากจะทำนะฮะเป็นวาทกรรมเชิงหลอกลวงนะครับบอกว่าจะได้800นะครับอนาคตจะมีมากขึ้นจะพัฒนาดีขึ้นแล้วไปเทียบกับประเทศอื่นประเทศไหน800นะค่าแรง800ข้อ6ผมเสียดายความเป็นศูนย์กลางทางการบินของสุวรรณภูมิทั้งที่ภูมิภาคนะครับเราควรจะเป็นศูนย์กลางของอาเซียนเฮ้ยประเทศไทยเป็นศูนย์กลางอาเซียนมานานแล้วนะนานมากเลยนะครับและเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับปัจจัยหลักๆเนี่ยเขาจะมุ่งมาที่ประเทศไทยเป็นหลักไม่งั้นทั้งจีนทั้งสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆจะให้ความสำคัญกับประเทศไทยขนาดนี้เหรอนะครับ7ผมเสียดายลูกหลานติดยาเสพติดซึ่งตอนนี้ซื้อง่ายกว่าหมากฝรั่ง ผมเรียนให้ทราบฮะ หลังจากที่มีการนโยบายปราบปรามยาเสพติดของทักษิณ นะครับมีการสังหารหมู่ประชาชนไปแล้วเนี่ย นะครับตอนนั้นยาม้าเฮโรอีนนะครับยาบ้า นะฮะแล้วก็ยาเคเนี่ยระบาดหนักมาก นะครับก็มีการกวาดล้างเพราะยุคนั้นเนี่ยใช้ยาเสพติดในการหาเสียงลูกหลานคนไทยเสียชีวิตไปอย่างมหาศาลเลย แต่ยุคปัจจุบันเนี่ย พอมีการประกาศเรื่องของกัญชาขึ้นมา ยาบ้าหายเกลี้ยงเลย ยาบ้าราคาตกแทบขายไม่ออกเลย นะครับคนแทบไม่เสพยาบ้าเลย นะครับถามว่ากัญชากับบุหรี่ดีไหมไม่ดีหรอก โทษอ่ะอันไหนรุนแรงกว่าบุหรี่รุนแรงกว่ากัญชา นะครับบอกง่ายกว่าหมากฝรั่ง ท่านลองเดินไปหน้าบ้านเอาง่ายๆหุ้นส่วนลองเดินไปหน้าบ้านไปเซเว่นอีเลฟเว่นขอซื้อหมากฝรั่งกับซื้อกัญชาท่านคิดว่า ซื้อกัญชาหรือซื้อยาเสพติดอ่ะนะฮะไปซื้อยาเสพติดแล้วเอาว่าไงไปซื้อ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยท่านได้หมากฝรั่งกับท่านได้กัญชาเป็นวาทกรรมเชิงต่อต้าน นะครับ 8ผมเสียดายน้ำท่วมซ้ำซากเพราะไม่ได้บริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบวันก่อน ทักษิณบอกว่าการแก้ไขปัญหาน้ำให้ชัชชาติ ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย ของเสื้อแดง ไปขอเงินจากรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ โบยความรับผิดชอบเงินไม่พองบไม่มี ช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมา รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่สามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงเรียกเข้าเฝ้าแล้วแก้ไขปัญหาน้ำนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและพอในยุคของชัชชาติซึ่งเป็นคนของเพื่อไทยก็ยังแก้ปัญหาน้ำท่วมไม่ตกจนถึงทุกวันนี้ นี่คือสิ่งที่หุ้นส่วนลองพิจารณาดู นะครับข้อ9นะครับผมเสียดายระบบราชการที่กำลังทันสมัยกลับมาเป็นรัฐราชการที่ประชาชนต้องวิงวอนขอบริการ เฮ้ยผมว่าไม่ใช่นะ ระบบปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปมากแล้ว นะครับเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านั้นคือเขาคงไม่ได้กลับมาไทยนานไทยเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะฮะในยุคของเขาเมื่อ16ปีที่แล้วหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะยุค16ปีที่แล้วกับยุคปัจจุบันระบบราชการไทยเปลี่ยนแปลงไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ นะครับเขาคงไม่ได้อยู่เมืองไทยนานอ่ะ10ก็บอกผมเสียดายที่ประเทศต้องหนี้เพิ่มจากการบริหารจัดการจนต้องขยายเพดานการกู้และหนี้สินครัวเรือนของประชาชนสูงขึ้น จน ใช้คืนได้ยาก ก็ปัญหาหนี้สินสูงขึ้นเพราะอะไรฮะทราบไหมฮะเพราะเรามาทำการกู้ยืมในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับหยุดระงับไม่ให้คนตายถึง10ล้านคนดังที่นักวิเคราะห์นักวิจารณ์หมอทั้งหลายประเมินไว้ กู้เพื่อมาให้ประชาชนยังชีพในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แพร่ระบาดอย่างหนักและเราไม่มีวัคซีน เป็นประโยชน์ของใครเป็นประโยชน์ของประชาชน และเงินดังกล่าวกำลังทยอยส่งคืน นะครับเริ่มต้นรายได้หลักของประเทศมาจากอะไรหวยออนไลน์ที่ไม่เหมือนกับนโยบายของทักษิณคนละเรื่อง นะครับแล้วก็ไทยนะฮะก็มีเงินสะสมคงคลังเป็นอันดับที่14ของโลก197เราอันดับที่14ของโลกมีเงินเพียงพอฮะ ในขณะที่เขาอ้างบอกว่าขอพี่น้องสนับสนุนประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการทุกรูปแบบ แล้วก็ชีวิตจะเดินต่อไปแต่สุดท้ายเนี่ยวรรคสุดท้ายก็บอกว่าส่วนตัวอายุ73ปีแล้วยังอดห่วงอนาคตของประเทศและลูกหลาน นะครับไม่นานคงจะได้กลับไปเลี้ยงหลาน นะครับและเขาก็ยังโจมตีทหาร นะฮะบอกว่า เป็นพวกเฝ้าทรัพย์สินดูแลความปลอดภัยไม่ได้มาเป็น CEO หรือบริหารประเทศ นะฮะ ไปกล่าวหาทหาร ว่าเป็นยามมาว่ายังไง นะครับซึ่งเขาก็จบมาจากโรงเรียนในร้อย โรงเรียนเดียวกับทหารเนี่ยที่เขาเรียนถ้าทักษิณถ้าไปกล่าวหาทหารเป็นยามหุ้นส่วนคิดว่าทักษิณเป็นอะไร นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นเนี่ย พูดไปพูดมาเขาบอกว่าเร็วๆนี้เขากลับบ้านแล้วแน่นอนได้กลับบ้านแน่อายุ73จะเอาความรู้มาแก้ไขปัญหาของประเทศ เอาละ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาพูดมาผมก็อธิบายไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ถือว่าเป็นเรื่องดีนะดียังไงทราบไหมฮะ ทักษิณเปิดหน้าไพ่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหนึ่งแลนสไลด์2 800 บาท จะเอาลูกตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี นะฮะลงไปเดินหาเสียงที่ขอนแก่นหวังจะเก็บเลือกตั้งท้องถิ่น ชูนโยบายโจมตีนะครับ3 ป.ชูนโยบายโจมตี250 สว โอ้คนเหนือเขาเรียกว่าไงนะยังไม่ทันนั่งก็เหยียดแข้ง คือยังไม่ทันนั่งก็ยืดขาแล้วงานนี้หัวทิ่มแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทาน จะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขา บอกพระราชา มีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทย ทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทสีฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงพอเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมา70 ปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับ สบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา